สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาคริยาสุนานุกิจ เป็นนักเรียนจากโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย และนักเรียนจากสถาบันการขับร้องครูโอปอ ได้มาเข้าร่วมงานกับทางสมาคมเมโลเดียน งานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ สิบสาม ซึ่งได้มีหลากหลายภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ มีทั้งกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ กรมดุริยางค์ทหารบก และสมาคมเมโลเดียน ศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ กลุ่มวิทยาลัยในเครือไทเทค ที่เป็นองค์กรหลักในการจัดงานมหกรรมเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ สิบสาม ซึ่งเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในปีนี้นะคะ ทางสถาบันการขับร้องครูโอปอ และคลับแอปเปิลแดง ร่วมกันจัดการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงใกล้รุ่ง และจินตลีลาโดยทีมมณีไทยแดนซ์ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้มีโอกาสร่วมงานในครั้งนี้ บรรยากาศวันนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์เด่นการบุตรนายกสมาคมเมโลเดียนนะครับเราดูบรรยากาศของงานมหกรรมดนตรีครั้งที่ สิบสาม นะครับณศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เด็กมาจากทั่วประเทศนะครับแต่ภายใต้การจัดรูปแบบใหม่ New Normal นะครับเรามีมาตรการการเว้นระยะการใส่แมสการล้างมือการทุกอย่างตามมาตรการสบคอย่างเข้มข้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมครูโอปอบรรณวัฒน์วัชรกุลพิลมนะครับ ผู้อำนวยการสถาบันการขับร้องครูโอปอ แล้วก็เป็นประธานกรรมการบริษัทโอปอการดนตรีครับ วันนี้รู้สึก ดีใจนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดในชีวิตของกระผมนะครับ ที่ได้รับโล่ประธานจากพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะครับ ซึ่งพระองค์ท่านได้เป็นองค์ประธานในพิธีในการมอบรางวัลสถาบันการขับร้องนะครับสำหรับงานมหกรรมดนตรีอนุบาลเมโลเดียนครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งสำหรับปีนี้นะครับครูปอก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการที่เคารพทุกๆท่านนะครับ พิจารณาอนุมัติสำหรับ รางวัลสถาบันการขับร้องดีเด่นในปีนี้นะครับสำหรับตัวกับผมเองก็ได้มีโอกาสนำเยาวชนจากศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติไม่ว่าจะเป็นคลับแอปเปิลแดงแล้วก็โรงเรียนมณีไทยแดนนะครับที่ได้มาร่วมแสดงต่อหน้าพระพักตร์นะครับได้ถวายงานการแสดงจินตลีลาผลงานเพลงใกล้รุ่งนะครับซึ่งวันนี้รู้สึกปลาบปลื้มดีใจแล้วก็อยากจะขอมอบรางวัลนี้ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ก่อนอื่นเลยครูโอปอก็ต้องขอขอบคุณจากใจนะครับ ที่ผู้ปกครองนั้นให้ความรัก ให้ความเอ็นดูสถาบันการขับร้องครูโอปอมาโดยตลอด สัญญาครับว่ารางวัลนี้จะเป็นรางวัลที่ ทรงคุณค่าและจะทำให้ผมและเด็กๆนั้นได้พัฒนาก้าวสู่ศักยภาพสากลต่อไปครับ สวัสดีครับ เบื้องหน้าที่ทุกๆท่านกำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นนักแสดงนะครับในผลงานเพลงใกล้รุ่งจากครูมณีนะครับ ครูมณีไทยแดนจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้น้องๆได้โอกาสนะครับ ได้โอกาสถวายงานนะครับ ในการแสดงต่อหน้าพระพักตร์นะครับท่านอาทิตยาธรกิติคุณนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเด็กๆนั้นก็ตั้งใจ และก็มีความภาคภูมิใจอย่างสูงเลยนะครับ ที่จะได้ร่วมเป็นเกียรติในงานในวันนี้สำหรับภาพบรรยากาศของการแสดงน้องๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ คุณครูครับสวัสดีครับ คุณครูครับคุณครูแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะชื่อคุณครูละวันวิไลพิษนะคะ มาจากอนุบาลปานตะวันนะคะ
วันนี้นำการแสดงชื่อชุดอะไรมาถวายพระพักตร์ครับ
อ่าเป็นเพลงบทนำเพลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งค่ะ
ใกล้รุ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วน้องที่นั่งอยู่ข้างๆล่ะครับ
น้องอะไรลูก
ชื่อน้องอะไรลูก
น้องอะไรครับ น้อง
น้องที
น้องพูดเพราะๆลูกน้องอะไรคะ
นันทีส
ชื่อจริงชื่อ
เด็กชายอะไรคะ
เด็กชายอะไรครับ
เดชนาธเนศ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเด็กๆนะครับที่ถวายงานพระองค์ท่านนะครับ กับทีม Apple แดงคลับไทยแลนด์นะครับ ซึ่งผู้ที่อยู่ด้านข้างของผมนั่นก็คือแม่เปิ้ลครับ สวัสดีครับแม่เปิ้ล เดี๋ยวให้แม่เปิ้ลแนะนำกับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่สมาชิกของเรานะคะขับแอปเปิลแดงไทยแลนด์ได้มีส่วนร่วมในงานพิธีวันนี้นะคะ
ครับ
และขอบคุณศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนานาชาติที่พาโปรเจกต์ดีๆ มาให้น้องๆของเราได้เข้ามา ทำกิจกรรมในวันนี้ขอบคุณอย่างสูงค่ะ
และสำหรับกิจกรรมคลับแอปเปิลแดงนะครับ ก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะมีการแข่งขัน ใช่ไหมสำหรับพระนครสำแดงโชว์ทุกท่านจะได้เห็นหน้าค่าตาเด็กๆในกลุ่มนี้นะครับ ที่จะขึ้นบนเวทีพระนครสำแดงโชว์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องๆจะแสดงเป็นอย่างไรไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องๆตัวแทนเยาวชนนะครับในการส่งพิธีมอบโล่นะครับสำหรับถวายพระองค์ท่านนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเด็กๆนะครับตัวแทนจากศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนานาชาติครับที่ได้มีโอกาสถวายงานแบบใกล้ชิดกับพระองค์เลยนะครับซึ่งต้องขอขอบพระคุณไปยังสมาคมเมโลเดียนอาจารย์เด่นการบุตรนะครับที่ได้ อนุเคราะห์เด็กๆพวกเรานะครับในการรับโอกาสมหามงคลในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวแทนของทุกๆท่านที่มาร่วมถวายงานในวันนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนันชิดายังมีสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนรภัส เพชรประเสริฐค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิราพรเขตปทุมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรกรยืนยาวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติยา จนบกลางค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้สึกกับตัวแทนเลยครับเดี๋ยวให้น้องนีน่านะครับเป็นตัวแทนกล่าวความรู้สึกสำหรับเด็กและเยาวชนที่ได้มีโอกาสถวายงานในวันนี้ครับ
ค่ะ พวกหนูรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ ที่หลายภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนค่ะ หนูสัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ขอขอบพระคุณครูโอปอที่ให้โอกาสพวกเราได้มางานนี้ และขอขอบพระคุณคุณนรินทร์รัตน์เกียรติกมลศรีผู้ผลิตและผู้จำหน่ายตัวยึดกระจกสไปเดอร์ หมุดยึดกระจก ราวบันได ราวกันตก อุปกรณ์ต่างๆสำหรับติดตั้ง กระจก ไม้ อลูมิเนียม และเหล็ก จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง บริการจัดส่งทั่วประเทศ โทรที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ แปด สอง สี่ หก ศูนย์ สอง สาม โทรที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ แปด สอง สี่ หก ศูนย์ สอง สาม ขอบพระคุณค่ะ